สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ใน Garena Free Fire กันนั่นเองครับ ก่อนจะเข้ารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมก็จะพามาเล่นจัดอันดับนะครับ ก่อนจะเข้ารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามด้วยนะครับ ไม่ได้ที่หนึ่งไม่เป็นไร นะครับ ผมก็จะพามาสุ่มตู้เงินนะครับ ผมสุ่มมา145ยังไม่ได้เลย แต่วันนี้ผมจะมาสุ่มให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ เฮ้ย แม่ผมเช็คดูแม่ผมไม่กู เพราะทำให้พี่งงงงงเอ้าได้แล้วเหรอ ได้แล้วเหรอ มาครับ เราก็สุ่มได้แล้วนะครับเราก็จะพาไปเล่น แคนลีนะครับ
I love feeling the wind in my hair.
เราก็จะไปแต่งตัวแคนลีนะครับ สุ่มได้เราก็ต้องไปแต่งตัวให้มัน สวยๆนิดนึง ไม่ต้องใส่ ค่าติดตามก็ได้นะครับ โชคดีนะมันถูกครั้งที่ว่าผมถ่ายคลิปลง YouTube นี่ มันก็จะไม่จัดอันดับผมก็แรงอันแพทแล้วนะครับแพท1นะครับ ไปโคตรไว เราก็เข้าจัดอันดับแล้วนะครับเราก็จะพามาสู่ โชว์ ชุด ที่ว่าเราได้นะครับ นี่ครับ สุ่มได้ นี่ ผมสุ่มมาตั้ง140ยังไม่ได้เลย145
First blood.
ใครก็นั่งดูดีเอาวีฟรีสไตล์ เฮ้ยนางถึงใจผู้บ่าวแน่
Double kill.
ชีวิตมันดีมันสิกา
First blood.
เฮ้ยอะไรวะ คอยก็นั่งดูดีๆ โอ้ยสนะเฉย ก็ดึกแล้วนะครับ 1 ทุ่ม 19 นาที
First kill.
กูจุกกูจุกอาอาอาแซ่ แม่อันได้ บุกเข้าไปบุกเข้าไป
First blood.
Double kill.
ชนะแล้วเหรอ ชนะแล้วครับ แพ้ ผมชนะ 4-0 นะครับ ทีมพวกผมชนะ 4-0 นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย